มาหาพ่อพามนั่นล่ะ
ครับ
มื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นพ่อสิริพรอยู่มื้อนี้
ครับ เพิ่นมาพ่อครับมันคุณสิริพรอยู่นะครับเมื่อนี้
จ้ามาพ่อสิริพรอยู่
ครับบัดนี้เพิ่นเว้ากับสิริพรบ่ครับ
เพิ่นขึ้นไปเว้ากันอยู่ทั้งเทิงพุ่นล่ะจ้ะ
เมื่อแม่บ่ได้เข้าไป ทั้งเพิ่งแต่ว่าแม่บ่ได้ยิน
บ่แม่ขายลอตเตอรี่อยู่พี่
โอ้แม่ขายลอตเตอรี่
เพิ่นก็เลยเขียนใส่มือให้แม่บ่ครับเป็นทำท่าเขียนบ่ครับเพิ่นจังได
จ้า ไม่ได้เขียนใส่มือให้แม่ แต่เขียนใส่มือให้พ่อพาม
โอ้เขียนใส่มือพ่อพาม
เพิ่นมาหยิบลอตเตอรี่น้ำแม่บ่จ้ะ
อ่าครับ ครับซึ่งอาจารย์ชัยยะนะครับผมเขียนใส่เพิ่นเขียนใส่มือพ่อพามนะครับ
เพิ่นบ่มาแต่เพิ่น ให้ลูกน้องมา โอ้ให้ลูกน้องมา
สองหนึ่ง ครับสองหนึ่ง
ผู้ชายน่ะบ่แม่ ผู้ผู้ มีผู้หญิงติดตามเพิ่นมาแต่ไม่ออกเฒ่าแล้วล่ะผู้เฒ่า
ครับ
แต่ตัวนี้ละ แต่ตัวนี้ละที่เพิ่น
อืม
ตัวนี้ละ
เอาลายบ่แม่เอาหมดบ่ มันบ่มีเด้
โอ้โมเม
มันกระดังก็หนานั่นเด้
อืม
เบาแห้ง
นะครับ
หนึ่งสองครับหนึ่งสองอย่าเบาแห้งละวะ
อย่าเว้าแห้งเราซ้ำเอา
เพิ่มใหม่บ่แห้งมันซ้ำใส่หัวไหมครับ
อืม
แม่แม่แม่ลองเขียนไหมดูแม่ เขียนแบบไหน
หนึ่งสองจ้ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ว้าว
อ๋อ
ผมเบาแห้งครับผมลืมผม
โอ้แห้งเลย
อ๋อสองหนึ่ง
ขอตัวขอโทษแม่ขอโทษหลายๆแม่ผมผมเบาแห้งขอโทษหลายๆนะครับเด้อ
อืมสองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสอง
คนละช่องมันก็เลยว่าไป
ลอตเตอรี่ ยิบไปแล้วบ่แม่สองหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองเนี่ย
มาและจ้ามาแล้ว
เมื่อแล้ว
อาจารย์ชัยยานะครับ เขียนใส่มือพ่อพราหมณ์นะครับผมสองหนึ่งนะครับ
อุ้ยเพิ่นสิให้บ่ล่ะคือวาง
ซึ่ง
ทางลอตเตอรี่ทาง
เป็นที่แน่นอนยืนยันนะครับ ผมตัวเลขของอาจารย์ชัยยานะครับ
วัดพระแท่นว่าหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับหนึ่งสองตัว
ได้เป็นสอง
แม่
นึงกับตัว
หนึ่งหนึ่ง
บ่
เดียวกัน
สองนะครับ
ได้เอาว่า
ก่อนนั้นแล้ว
มันเกี่ยงแผงแต่อัน วันเกิดอันพี่ยุทธไหมวันเกิดนายกเข้าไหม
อ๋อ มาตรงกันด้วย
พอดีบอกค่ะ
อ๋อนี่แล้ว
วันเกิดนายก
อ่าขยับมานี่หน่อยสิ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่าสองหนึ่งหนึ่งสอง
หืม วันที่ยี่สิบเอ็ดเด
อ๋อ
้
อ้าวยืนยันนะแม่เนาะยืนยันตัวนี้เนาะ
จ้า
ยืนยันตัวนี้เด้อครับท่านผู้ชมครับยืนยันแม่พูดหน่อยยืนยัน
จ้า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 
ยืนยันตัวนี้เนาะที่เห็น
จ้าจ้า
ครับยืนยันครับผม
ค่ะสองหนึ่งนะคะ
สองหนึ่งเด้อยืนยัน
สองหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งสองกลับ
นะครับผม
สองหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับครับไปกลับมาเนาะ
โลกเนาะ สองหนึ่งหนึ่งสองจ้าแม่ เอาครับเอา
ครับคุณผู้ชมนะ
สองหนึ่งจ้าสอง
ท่านบ่คุณแม่ท่านบ่ มาท่านอาจารย์ชยาบ่ มาท่าน
เพิ่นได้มาแต่ไส
อ๋อเพื่อนมาพี่เลยอาจารย์ชยาเพิ่งมาบ่ครับนี่ มาจากทางไหนเนาะ
หนองบัวลำพูค่ะ
หนองบัวลำพู อืม คุณแอ ครับ ผมอยู่นู้นสุรินทร์จ้ะครับ สองหนึ่งหนึ่งสองสาธุสาธุ สวัสดีครับโอ
สวัสดีค้รับสวัสดีครับ
ยลอตเตอรี่คงจะหมดแล้วเนาะหนึ่งสองเนี่ยสองหนึ่ง
ครับ มองหาตัวใด
สวัสดีครับผมตัวไหนนอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นอาจารย์ชายาเพื่อนคุณพ่อครับ
เอาสวัสดีครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณพ่อ
อันเมื่อกี้นี่
ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับ
พวกผมนำนำมันคนคนหนึ่งมานะครับตามหาคนคนหนึ่งว่า เขาเราชื่อว่าอาจารย์ชยา
อ๋อ
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่แกมานี่แหละ
ครับ
แล้วเปิดบุญแล้วแกก็ไปแล้ว
อยากรู้จักแนวทางตัวเลขของเรานะพ่อ
มันบอกพ่อไว้ว่าตัวใดจ้ะเพิ่นบอก
แล้วบนบ่ได้บอกไหมมาเปิดบุญแล้วแกก็ไปเลย
ครับ
แป๊บเดียวก็ถ่ายรูปกับสิริพรแล้วแกก็ไป
ค่ะ พ่อนี่บ่จากพ่อพามแม่นบ่ค่ะ
ครับแมนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อพามสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นี่คือพ่อพาม
พ่อพาม
พ่อพามครับสงสัยสิจะเป็นพี่ชายของคุณสิริพรมั้ง
แม่นครับแม่น
เป็นพี่ชายใหญ่ของคุณสิริพรนะครับ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ได้ยินว่าเพิ่นเขียนใส่มือให้พ่อแม่นอีหลีบ่จ้า
พ่อ
แม่นบ่
พ่อจะบอกโอ้นี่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 
สองหนึ่ง
สองหนึ่งพ่อซ่าซ่านี่รอบแล้วพ่อ ไล่กอง
เอามือเขียนหรือแบบไหนครับ
สองหนึ่งให้คุณพ่อเขียนให้นะ
ว่าก็ผมบ่เขียน
เขียนเขียนตรงนั้นกับพ่อมาครับ
สองเพิ่นเขียนให้
พ่อพรามนะครับ
เป็นพี่ชายของพี่นาง
มากันเยอะมากันเยอะ
ค่ะมากันเยอะ
ก็มาอาจารย์ชยาแล้วก็หลาย ๆ คนมา
หลายหลายขั้นรถมันบ่ครับ
บ่ครับมาขั้นเดียวอะไร
ขั้นเดียว
หกเจ็ดคนประมาณนี้แหละแต่มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงมีแต่สาวๆมา
อ๋อครับ
แกก็ตามแกไปตลอดนั่น
ค่ะ
ประมาณกี่กี่โมงครับ
อ่าก็ประมาณบ่ายโมงเนี่ย
บ่ายโมงขณะนี้เวลาเท่าไหร่
บ่ายโมงผมมาถึงนี่แล้วที่ครับมาถึงแล้วแกก็ลงไปกราบไหว้สักการะบูชาองค์พระพุทธปางนาคปกอยู่ด้านล่าง
ค่ะ
กราบเสร็จแล้วแกก็เดินรอบสามรอบ แล้วแกก็ขึ้นมานี่ไปถ่ายรูปกับจิริพรแล้วแกก็ไป
แล้วก็เขียนเขียนเขียนให้คุณพ่อใช่ไหม
แค่นี้แหละที่ที่ผมว่าเนี่ยเขียนแบบนี้แบบนี้แหละ
พ่ออย่าเขียนเร็วไหลค่ะ
เออ
เขียนช้าๆ
ขอเชิญซ่านะครับ
พ่อเขียนอาจารย์
แกเขียนแบบนี้ไง
โอ้
สอง
สองหนึ่ง
นั่นแหละ
พ่อจะซื้อลอตเตอรี่บ่เมื่อกี้นี่
กลับไม่มีแล้ว
ตัวแรกนี่เลข
หมดแล้ว
เขียนแพงแล้วนะคะ
เขียนไม่ให้หนูด้วยเมื่อกี้หนูว่าท่านหนูที่เขียนไม่
เออ
เขียนให้หนูไหม
สองสองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณพ่อ
สองหนึ่งก็จะเริ่มเลขสองกับเลขห้าคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปถามคุณมาถามคุณพ่อซึ่งเป็นพี่ชายของคุณสิริพรนะครับเดี๋ยวนี้อยากเห็นคุณสิริพรเรามีโอกาสให้เขาหาบ้าง
ครับผม
เราเราอยู่บ่ครับอยาก
เมื่อสักครู่อยู่จะไปไหนแล้วถ้าแกอยู่แกจะจับไม้พูดเหมือนกัน
อ๋อ
เชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญทำกุศล
อยากจะสัมภาษณ์
สร้างร่วมอะไร
อยาก อยากพบปะอยู่นะครับทำไงเจอนะคุณพ่อเนาะ
อาจารย์ชยายืนยันนะครับยืนยันนะครับ
โอ้สาธุไปตามหาพี่สิริพร
เออก็ลองดู
โอ้
แกบอก
อ๋อคุณพ่อ
ครับตัวเดียว
เอาพี่น้องถ้าได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ก็เรียบรีบยิบรีบไว้คนละใบสองใบนะครับ
ผมเป็นพ่อพราหมณ์อยู่นี่หลายปีแล้ว
ครับเป็นพ่อพราหมณ์
เป็นยี่สิบปีแล้วมั้ง
ไม่เห็นตัว
ตั้งแต่วัดอยู่ด้านล่าง
เห็นแต่เพียง
อยู่นี่หมดครับ
ตานะครับ
ก็คุณชายาก็นับถือคุณพ่อด้วย
มามาเปิดบุญด้วย
มาเปิดบุญบารมีด้วยใช่ไหมครับ
มาเปิดบุญกับพ่อ ผมก็เลยถามอาจารย์มาทำไมมาบ่อย มาให้ องค์ปู่เหยียบไว้ให้
โอ้
เผลอๆวันพรุ่งนี้ แกอาจจะมาอีกก็ได้ เพราะวันพระแกจะมาประจำ
แกจะล่าบ่ได้
มาขอพรเนี่ยขอองค์ปู่
แต่แต่เพียงแนวทางให้
เขาเบิ้งแน่
แค่นี้
โอ้สองหนึ่งหนึ่งสองกลับไปกลับมาโลดเนาะ
กลับโลดนะคะ
ครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียวนะคะ
เลข งวดก่อนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวงวดนี้ก็ตัวเดียวอีกแล้วครับคุณผู้ชมเนาะ
วันนี้ก็ตัวเดียว
ตัวเดียว
งวดก่อนเพื่อนให้
หนึ่งเก้าตัวเดียวนะครับ เหมาลอตเตอรี่หมดแผงเลยงวดก่อนนะครับงวดนี้ก็เหมาอีกแล้วนะครับลอตเตอรี่หมดแผง
แล้วนะคะ อาจารย์ชยา
อาจารย์ชยานะครับ
มาให้อยู่ที่วัด
ครับ
ไม่ได้พูดแกก็ออกหล่อๆ
ครับ ตอนนี้อยู่วัดป่าสว่างธรรมเด้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ร่วมบุญในจุดต่างๆนะคุณโยมขอความกรุณาวัดไข้วัดอุณหภูมิตามมา
ครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวตามดู พี่สิริพรอำไพพงศ์นะครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนาะนะครับ นี่คือ วัด สิริพรอำไพพงศ์นะครับ สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมครับ พอมาถึงนี้ก็ต้องมีการวัด อุณหภูมินะครับ เป็นวัดที่สวยงามร่มเย็นนะครับคุณผู้ชมนะครับร่มรื่นนะครับ ครับสาธุสาธุเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ สวยงามนะครับ สาธุสาธุ
ขอ
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือ วัดที่ สิริพรอำไพพงศ์นะครับคุณผู้ชมนะครับ
เกิดปัญญา
นะครับสาธุสาธุเด้อนะครับ
ที่สูงส่งนะครับขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ใจดีท่านผู้ใจบุญนะครับได้ตั้งจิตมาจากไกลได้ตั้งใจมาจากบ้าน มาร่วมกินมาร่วมทานมาร่วมสร้างบูรณปฏิสังขรณ์วัดป่าสว่างธรรมร่วมกับ
สวยงามมากเลยนะครับ
ไพพงศ์ขออนุโมทนาสาธุครับ
อุ้ยเป็นสวยงามมากเลยครับชมนะครับ สวยจริงๆนะครับแนว ครับคุณผู้ชมนะครับกำลังสร้างอยู่นะครับ วัด โอ้สวยมาก ปู พญานาคสวยจริงๆนะครับ ครับพญานาคเจ็ดเสียนนะครับคุณผู้ชมสวยงามจริงๆนั้น นี่ก็ห้าเสียนนะครับองค์ใหญ่สาธุสาธุ ห้าเสียนองค์ใหญ่สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปขอกราบไหว้ท่านก่อนเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุเดี๋ยวครับสาธุนะครับคลิปนี้ได้ตัวเลขแล้วก็ สาธุสาธุ แล้วเข้าไปดูด้านในนะครับโอ้ยคุณผู้ชมนะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับ สาธุสาธุ สวยงามจริงๆสวัสดีครับ นะครับโอ้ สายบุญมาสวยงามจริงนะครับเนี่ย ปิงปิงถูกเลขเด้อปิงปิงสวัสดีจ้ามาจากทางไหนเนาะ
จากบ้านนาทรายค่ะ
บ้านนาสายได้ตัวเลขยัง
ยังค่ะไม่มี
โอ้
ตัว
ยังมีตัวอ๋อหนึ่งสองเด้อ จ้าสาธุสาธุเลขอาจารย์ชยาย้ำอีกเลยหนึ่งสองนะครับอู้สวยจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวขอพรไหว้ปู่ก่อนเด้อนะครับแอดจะได้ นะครับขอไหว้ปู่ก่อนนะครับ ขอพรจากปู่สวยจริงๆนะครับ นี่ฮะ โอ้ขนลุกนะครับมาถึงเนี่ย ทำไมบารมีท่านสูงสวยมากนะเนาะ ปู่ศรีสุโธเนาะ สวยมากเลย
ปู นาคตราช
ปู่นาคะ คัตราช โอ้ยสาธุสาธุ สวยเนาะสวยมากเลย
ทำสวยมากเลย
ทำได้สวยจริงๆเด้อนะครับคุณผู้ชมนะอู้ เป็นบุญวาสนานะครับที่ได้มานะครับ อนันตนาคราชนะครับ สวยจริงๆครับเนี่ย โอ้ ร้อนมากเลยครับ นะครับ มาที่คุณพี่สิริพรน้ำมันอำไพพงศ์นะครับ สาธุ สาธุ โอ้ยคุณผู้ชมนะครับสวยงามจริงๆเด้อนะครับ สวยงามจริงๆสวยมากเลยนะครับขออนุญาตถ่ายภาพก่อนเลยนะครับ สวยจริงๆ นะครับปู่ศรีสุโธตัวนี้ นะครับ ครับแม่ย่าศรีปทุมมากับปู่ศรีสุโธนะครับคุณผู้ชมอู้สวยนะสาธุ ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อสาธุสาธุนะครับท่านใดที่เข้ามาขอให้ทุกท่านได้สาธุด้วยนะครับสาธุได้จะได้รวยสาธุได้จะถูกหวยสาธุแล้วก็ มีโชคมีลาภเฮงๆกันทุกคนทุกท่านเด้อนะครับเลขอาจารย์ชยาหนึ่งสองสองหนึ่งได้แล้วนะครับสาธุสาธุรีบซื้อด่วนรีบซื้อด่วนสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม